โรคเส้นเลือดสมองโป่งพอง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ เคยได้ยินไหมคะ โรคเส้นเลือดสมองโป่งพอง โรคนี้ก็มักจะเกิดขึ้นกับเส้นเลือดบริเวณฐานกะโหลกศีรษะนะคะ พบได้ประมาณช่วงอายุ 30-60 ปีค่ะ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็ได้แก่โรคทางกรรมพันธุ์บางชนิด ประวัติโรคเส้นเลือดสมองโป่งพองในครอบครัว หรือเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่ไม่มารับการรักษา หรือเป็นคนที่สูบบุหรี่ และอีกอย่างนะคะก็คืออายุที่มากขึ้นก็มีโอกาสเป็นมากขึ้นนะคะ ประเภทของเส้นเลือดสมองโป่งพองค่ะ มันจะมีอยู่2แบบนะคะ ก็คือเส้นเลือดสมองโป่งพองแบบที่ยังไม่แตก และเส้นเลือดสมองโป่งพองแบบที่แตกแล้วสำหรับเส้นเลือดสมองโป่งพองแบบที่ยังไม่แตกนี้นะคะ ก็จะมีอาการแบบที่1ก็คือมักจะไม่มีอาการยกเว้นกรณีหลอดเลือดสมองโป่งพองมีขนาดใหญ่ อาจจะเกิดการกดทับเส้นประสาทข้างเคียงทำให้มีอาการปวดร้าวบริเวณใบหน้าหนังตาหรือมองเห็นภาพซ้อนนะคะ หลอดเลือดสมองโป่งพองที่มีขนาดใหญ่ อาจจะทำให้เลือดไหลวนอยู่ภายในเกิดลิ่มเลือดขึ้นและหลุดไปอุดตันหลอดเลือดสมองส่วนปลาย ส่งผลให้เกิดอาการสมองขาดเลือดนะคะสำหรับเส้นเลือดสมองโป่งพองแบบแตกแล้วก็จะทำให้มีอาการ2แบบเหมือนกันนะคะ แบบที่1ก็คือทำให้เกิดภาวะเลือดออกในชั้นเยื่อหุ้มสมอง และความดันในกะโหลกศีรษะสูงขึ้น ผู้ป่วยมักจะมีอาการปวดศีรษะรุนแรงและก็เฉียบพลันด้วย โดยเฉพาะบริเวณต้นคอ จะก้มคอไม่ได้เลยค่ะ การแตกแบบที่2ก็คือมีอาการคลื่นไส้อาเจียน บางคนก็อาจจะหมดสติชักไม่รู้สึกตัวแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ ถ้ารักษาไม่ทันก็เสียชีวิตเลยนะคะ ถ้ารับการรักษาได้รวดเร็วก็อาจจะทันนะคะสำหรับการป้องกันโรคเส้นเลือดสมองโป่งพองนี้มีไหมก็มีเหมือนกันนะคะ 4 วิธีต่อไปนี้ช่วยได้นะคะ อันที่1ก็คือเป็นความดันโลหิตสูงก็ไปรักษาซะนะคะ อันที่2ก็คืองดสูบบุหรี่เลยค่ะ อันที่3ก็คือหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อันที่4ก็คือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเค็มจัดหรือมีไขมันสูงนะคะ เน้นการรับประทานผักผลไม้ค่ะทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้แบบนี้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยจากโรคเส้นเลือดสมองโป่งพองนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ